เริ่มต้นช่วงนี้ที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ โดยที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะจัด Big Cleaning Day เตรียมพร้อมรอวันเปิดตลาดกลางกุ้งค่ะ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองเทศบาลนครสมุทรสาคร ผู้ประกอบการค้ากุ้งค้าปลาและแรงงานในตลาดกลางกุ้ง จัดกิจกรรมทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบตลาดกลางกุ้ง ทั้งพื้นที่ขายสินค้าและหอพัก โดยใช้รถดับเพลิงนะคะของเทศบาลนครสมุทรสาครจำนวนสองคัน ระดมฉีดคลอรีนให้ครอบคลุมพื้นที่ส่วนนอก ขณะที่ในส่วนของห้องพักต่างๆ ก็ให้แรงงานข้ามชาติสะพายถังบรรจุแอลกอฮอล์เข้าฉีดพ่นตามห้องพักทุกห้องทุกตึก ซึ่งการระดมฉีดคลอรีนและแอลกอฮอล์นะคะทำความสะอาดตลาดกลางกุ้งในครั้งนี้ ทุกฝ่ายได้ร่วมมือกันเพื่อทำความสะอาดพื้นที่ตลาดกลางกุ้ง ทั้งส่วนรอบนอกและส่วนพื้นที่พักอาศัย หลังจากที่มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด แรงงานข้ามชาติได้ให้ความใส่ใจในระบบสาธารณสุขมากยิ่งขึ้น และการรักษาความสะอาดของห้องพักมากขึ้นเป็นต้น โดยแรงงานต่างรอคอยที่ตลาดกลางกุ้งนะคะจะกลับมาเปิดค้าขายได้อีกครั้ง หลังจากที่ทำการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า รอบสุดท้ายจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด คนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว